ทดสอบระบบรีโมทหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทห้อยแยกนะครับ กับกุญแจนะครับสองดอกนะครับ แล้วก็ดอกกุญแจก็ปั๊มให้ใหม่อีกสองดอกนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งครับ ปลดล็อกไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบภายในรถต่อนะครับ ทดสอบระบบล็อกปลดล็อกในตัวรถนะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ กดไม่มีหน่วงเลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ รถรุ่นนี้ต้องเพิ่มปืนเซ็นทรัลล็อกประตูฝั่งคนขับหนึ่งจุดนะครับ เดินระบบให้เรียบร้อยนะครับ ขับรถไปสักระยะนะครับ รถจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เวลาดับเครื่องรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ ล็อกแล้วนะครับ เวลาดับเครื่องรถก็จะปลดล็อกอัตโนมัติครับ ใช้งานง่ายนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ บริการติดตั้งถึงที่นะครับ